โอเคได้องุ่นครับผมสวยครับตอนนี้
มาไม่ตรงแถว
สามสิบเก้าบาทอุ้ยดอกนี้สวยครับผมห้าสิบสี่บาท เอ้าเข้าโบนัสครับทุกคนมาครับบอลอยู่แป๊บไม่ก็โอเคสวัสดีด้วยนะครับทุกคนนะครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมโรม่ากันหน่อยนะทุกคนอยู่กันบนแอปค่ายโจ๊กเกอร์กันเหมือนเดิมนะจ๊ะด้วยทุนสามร้อยสิบสองบาทนะครับเวลาที่เล่นตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งทุกคนมาดูกันว่าตอนเช้ามันจะจ่ายหรือเปล่านะเดี๋ยวขอเร่งเสียงนิดนึงเราจะไปกันที่ bet หกบาทกันทุกคนช่วงนี้บนแอปค่อนข้างจะลื่นอยู่นะทุกคนนะสวยโอ้ยเสียดายควานว่ะแล้วก็ตามด้วยเก้าครับผมคลิปนี้เหมือนเดิมครับผมได้เสียก็จะลงให้ดูกันนะทุกคนนะฝากติดตามช่องให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะรอแจ้งกิจกรรมแจกอยู่เด้อสวยครับตอนนี้ยี่สิบสี่บาทครับผมขอสักหน่อยละกันอือหืมโบนัสทุกคนก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมล้างมือบ่อยๆใช้เจลกันด้วยนะครับทุกคนนะก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะครับช่วงนี้ระบาดกันเยอะนะโควิดนะโอเคสวยคอมโบจะมาไหมเนี่ยสิงโตโอเคได้องุ่นครับผมสวยครับตอนนี้สามสิบเก้าบาทเอ้าห้าห้า free game แล้วทุกคนเอ้าสวยครับดอกนี้ยังไหลต่อเนื่องคอไปเลยเรื่อยๆโอ้โหนึกว่าจะสุดโอเคครับสิบ free game นะทุกคนมาดูครับ free game แรกมาแล้วจะเป็นยังไงไปขอหน่อยดิตั้งสิบ free game เงียบโอ้โหหัวสิงโตทุกคนมาไม่ต้องแถวอุ้ยดอกนี้สวยครับผมห้าสิบสี่บาทเต็มแถวไปเลยจ้ามาแล้วครับผมกำไรเราสวยองุ่นหน่อยเพื่อนมาแต่ไม่ถึงสวยครับผมก็รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงด้วยนะครับผมฝากไปกดตามติดตามแฟนเพจให้ด้วยนะครับผมจะแจ้งกิจกรรมในเพจนะทุกคนนะสวยโอ้โหได้องุ่นต่อครับผมโอ้โหองุ่นเยอะกำไรนะเนี่ยมาเล่นแป๊บเดียวเองเข้าดีอยู่นะบน F บน F เล่นดีนะทุกคนลื่นดีนะช่วงนี้บน F ลื่นสุดยอดมาครับ free game แรกได้มาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะทุกคนนะกำไรเรามาแล้วขอเพิ่ม bet นะครับทุกคนพอมันจ่ายจ่ายลื่นๆอยู่เป็นไงแล้วก็เลยอาศัยจังหวะเพิ่ม bet หน่อย สวย เต็มหน้าครับผม ขอหน่อยครับผม โอ้โห ช่วงนี้เราจะไม่ค่อยโลภนะทุกคน กำไรเราก็เอาแล้วทุกคน โลภไม่ได้นะครับสำหรับโรม่านะทุกคน ก็เล่นแบบใจเย็นๆกันไปแล้วกัน สวย อือหือนึกว่าใจกันจะมา โบนัสมากกว่า อ่า ได้เจอกันต่อครับทุกคน ไม่มีอะไรต่อแล้วมั้ง องุ่น เข้าไหม ไม่เข้า โอ้โห มงกุฎ เบ็ดสิบห้าไม่จ่ายว่ะทุกคน ขยับไปหาเบ็ดที่จ่ายเลยแล้วกัน ขอหน่อยแล้วกัน ขอหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เอาแล้วไงทุกคน เหมือนจะดูดแล้วว่ะ เหมือนมันจะดูดแล้วว่ะ เบ็ดสามสิบดูดนะ สวยเดี๋ยวนี้ อื้อหือ คืนมาครับผม คืนมา ไม่ค่อยได้ฟันสิงโตเลยนะช่วงนี้ทุกคน เข้ายากอะ สวย โอเค เจอกันต่อไหมครับผม ไม่มา วันนี้ค่อนข้างจะดื้อหน่อยนะเราอะ เบ็ดสูงๆไม่ค่อยจ่ายนะทุกคนดูดิ สวย จะเจอกันต่อครับ โอเค มีอะไรต่อไหมเนี่ย โอเคได้เงิน หมด น่าจะหมด ลายมันไม่ค่อยดี เบ็ดสูงดูดนะทุกคนนะ ดูดิ ลดเบ็ดเลยแล้วกัน เออ เบ็ดสิบห้าพอได้ สวยครับ เออ เบ็ดสูงเกินมันไม่จ่ายว่ะ เกือบได้ฟรีเกมไง ไปครับ คอมโบโคตรดีอะเบ็ดสิบห้า แต่ทำไมพอขยับเบ็ดสูงมันดูดเลยอะ อื้อหือ เนี่ยทุกคนดูนะ เห็นไหม สักสองทีไป เห็นปะ ดูด มันเป็นสิบห้าจ่าย นี่ อะไรกันครับเนี่ย จะรอดไหมทุกคน เอาอีกแล้วโอ้โหเอาเข้าโบนัสครับทุกคน มาครับบอลอยู่แมปแมป งงท่านผู้ชมงงว่าแมปแมปคืออะไร มาครับเอาลายไหนดีทุกคนกลางไหมสวย บับกูให้ คอเป็นกลางอีกทีโอ้โหโล่ครับทุกคน โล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  ขอเป็นดาบเดียวนะเมื่อกี้อันที่ดาบเดียวซ้ายสวย โอ้ยเราปีกเลี้ยวขอเป็นขวาโอ้โหโล่ทุกคน โอ้โห กลาง สวยครับ มาครับสามร้อย อือหือ ไปกันต่อ สวยครับทุกคน มาครับ ไปกันต่อครับ โอเค ขอกำไรสักหน่อยหนึ่งก็พอแล้ว มาครับ เบ็ดต่ำแม่ง จ่ายดีอะทุกคนแต่ว่าเบ็ดพอขยับเบ็ดสูงนะดูดเกลี้ยงกริบ ไม่เชื่อดู ฮะ อย่าเผลอพลาดก็แล้วกัน ฟันสิงโตโดนดอกเดียวมัน อยากเจ็บ โอ้โหมงกุฎ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ไม่เต็มแถวทุกคน เสียดายเสียดาย ก็ยังวนเวียนที่ทุนนะทุกคนนะออกเหมือนออกมันจะออกแนวแบบไม่จ่ายนะทุกคน เหมือนจะดูดนะเดี๋ยวโลมาช่องหนึ่งเห็นไหมไม่มาด้วยซ้ำ โอเคไปกันต่อครับ ขอยืนเบ็ดนี้เลยแล้วกัน วัดกันไปเลย หมัดแรกหมัดอะทุกคน ไปครับ โอเคได้เจอกันต่อด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ปั๊บ โอ้ยเสียดายมงกุฎอะ มงกุฎมงกุฎ โอ้โหเสียดายมงกุฎอะ มันเหมือนจะเข้านะแต่มันไม่เข้าอะทุกคน ไม่น่าจะรอดผมว่ามันออกแนวไปทางดูดมากกว่านะทุกคนนะ มองออกอะว่ามันออกมาทางดูดมากกว่า สวยได้เจอกันต่อครับผม ขอ free game bet สี่สิบห้าหน่อยดิ ไม่น่าจะรอดแล้วทุกคน สวยครับ อืม จบ มันดูดนะครับ ไม่ค่อยจะจ่ายเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปได้เลยทุกคน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่จ่ายนะทุกคนนะ ไม่แตกแล้วบิดสูงด้วยแหละ เราบิดสูงด้วยแหละ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เรามาหาเกมอื่นเล่นกันบ้างนะทุกคนนะ แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม